อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปของคุณอาอิชะห์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะสามารถให้ข้อแนะนำหรือคำคอมเมนต์อะไรได้บ้างนะครับขอเรียนเชิญคุณอาอิชะห์ครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
ซอดะกัลลอฮุลอาซีมนะจบลงไปแล้วนะครับคุณไอชานะครับมาชาอัลลอฮ์ผมพยายามที่จะหาข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ คิดว่าจะไม่มีนะก็อยู่ช่วงท้ายเหมือนกันนะวะอินนะฮูอะลาซาลิกะละชะฮีดหาใหญ่นะชะฮีดส่วนลึกของลำคอบุซิรอบุซิรอนะครับ นะเราอย่าไปบัวอย่าไปเปิดปากนะตัวนี้นะครับต้องรักษาสระดอมมะเอาไว้ให้ได้ นะครับและอินให้ฐานเกิดมันอยู่ที่ลำคอนะครับเราอย่าไปเปิดปากเป็นบัวอย่างนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ส่วนในเรื่องของทำนองก็มีทำนองรัสช่วงท้ายนะครับทำนองนะวันนะสามารถมีสำเนียงไม่มีนะครับ แต่ความชัดเจน ต้องใส่พลังเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนะครับแต่โดยรวมถือว่ามาชาอัลลอฮ์การเรียกตัวอักษรมาชาอัลลอฮ์มากๆเลย อัลฮัมดุลิลละห์ขอเป็นกำลังใจให้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์